ยินดีต้อนรับเข้าสู่กับรายการ K Channel คือตอนนี้เรากำลังจะมาสอนทุกคนเนี่ย มาสร้างลิฟต์ของ Minecraft ภาคใดก็ได้ ก่อนอื่นเราต้องมีบล็อก ก็บันไดลิงก็ รถไฟรางรถไฟแล้วก็รถรางก็แล้ว ก็เราก็ใช้ ไม้โอ๊กนี่แหละทำสร้างให้เป็น ประมาณนี้เลย ต่อขึ้นไป1 2 5บล็อกนี่แหละ แล้วก็ต่อออกมาอีก แล้วก็ต่อออกมาอีก4บล็อก นะ แล้วก็จากนั้นก็เอาบันไดลิงวางข้างบนสุด แล้วก็จำที่ไว้นะว่าตรงเนี้ยวางบันไดลิง แล้วก็กระโดดขึ้นไป เสร็จแล้วก็ ให้เราทำการนำรางรถไฟวางไว้ แล้วก็ รถราง เสร็จแล้วลงมาเหมือนเดิม แล้วก็มาตีตรงนี้ นี่ อันนี้มันก็จะไม่หล่น แป๊บหนึ่ง ให้เราคลิกขวาขึ้น แล้วก็คลิกขวาอีกทีเพื่อขึ้นมา กระโดดขึ้นมา แล้วก็คลิกซ้าย 2ทีเพื่อลง แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ